หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบสอง
Wow.
นะคะ ไมล์แสนเดียวผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทมาทางนี้เลยนะคะ Toyota Altis ปี ยี่สิบสอง ดูสิรถ รถสภาพแบบน่าใช้มากนะคะทุกคน แล้วมันผ่อนแค่ เก้าพัน เรามาดูกันเลยว่าเขาทำกันยังไงนะคะ คันนี้นะจะบอกเลยนะคะว่าเราขับได้เป็นล้านกิโลนะคะ ตอนนี้วิ่งไปแสนเดียวค่ะทุกคน เนี่ยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ ทุกอย่างมาให้แล้ว เบาะหนังคอนโซลเรียบหรูดูดี สีบรอนซ์เทากิ๊บเก๋มากๆค่ะ ข้างในก็นั่งได้ทั้งหมด ห้า คนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรานั่งเบียดๆกันได้ค่ะทุกคน มันกว้าง มันใหญ่ ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้บอดี้ได้ เครื่องได้ ทุกอย่างได้ บอกเลยว่าปี ยี่สิบสอง ผ่อน เก้าพัน ใครไม่อยากได้ เราอยากได้อย่าพลาดนะคะ ราคาไม่ถึง ห้าแสน ค่ะทุกคน ค่าตัวน้องถูกมากๆ มาได้ที่ FinCar เสรีไทย เจ็ดสิบ กับ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก จี สีบรอนซ์ไปเลยจ้า